สวัสดีค่ะ วันนี้มาตอบคำถามนะคะ ข้างบนนะนะคะ สนใจสินค้าทดลองนะคะ วันนี้นั่นมีคำตอบนะคะสำหรับใครที่สนใจสินค้าทดลองนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องแนทไว้ก่อนนะคะ รายละเอียดในการรับสินค้าทดลองฟรีนะคะ วันนี้ลงทะเบียนฟรีแจกฟรีเลยค่ะทุกคนนะคะ แจกฟรีมีอะไรบ้างนะคะ จะมีบันโรเซ่นะคะ เป็นคอลลาเจนผิวนะคะ ใครที่เป็นสิวก็สามารถรักษาสิวได้ ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้ทาน เจ็ด วันเห็นผลแน่นอนค่ะ ได้ผิวใสด้วยนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นบันโรเซ่นะคะ จะเป็นไฟเบอร์นะคะ ตัวนี้ช่วยดีท็อกนะคะ ดีท็อกลำไส้นะคะ แล้วก็ดีท็อกของเสีย ใครที่ท้องผูกท้องอืด แนะนำเป็นตัวนี้เลยมันดีมากๆค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นเจลลี่นะคะ เจลลี่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีอร่อยมากๆเลยค่ะนะคะ ใครที่สนใจ จิ้มลิงก์ข้างบนหน้าโปรไฟล์นั้นได้เลยนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินว่าขอลงทะเบียนรับสินค้าทดลองฟรีค่ะ